สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ จุงกะแมวบางปนกรุบกรุบเนี่ยเพื่อนๆทั่วโลกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สาก็มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> มาหาเพื่อนๆ ก็นั่นแหละ เรื่องราวเล่าสู่กันฟัง <laughs> อยากนำเสนอ อยากเป็นดารา YouTube เป็นยังไงล่ะทีนี้ เออ เนาะพี่สาก็อยากบอกว่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเพื่อนๆเนาะ ทุกคนเลยทั่วโลกทั่วสารทะสารพัดน่ะจะพูดยังไงดีพูดไม่ถูกเนาะ ขอขอขอเว้นไว้ก่อน พูดไม่ถูก <laughs> นี่ก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เตรียมตัวที่จะไปถีบจักรยานเนาะ ก็คือที่เยอรมันมันร้อนแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็เตรียมตัวที่จะไปชมวิวทิวทัศน์ทั่ว รอบๆข้างบ้านพี่สานี่แหละไม่ไกลขับไปสามกิโลเอ่อเมตรก็ได้วิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วนะ แต่พี่ก็พี่สาก็จะอยู่อยู่รอบวิวที่สวยนั่นแหละ แต่ก็คือว่าถ้าเราขับจักรยานชมวิวมันก็จะได้บรรยากาศดีๆมาให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ก็พ่อใหญ่เขาก็ประกอบ เองทำเองหมดไปซื้อ
Mein Handy, ne?
Mhm.
กระเป๋ามาก็ประกอบเองอันนี้ก็คือเตรียมพร้อมก็คืออ่าแบตเตอรี่สำรองเนาะ
Mach mal Akku. Ah, der Akku. อืม
เผื่อไป
อ่ะ mach schon zu,
ไหนไกลๆก็แบตเตอรี่หมดก็จะได้มี
เตรียมพร้อมไปเที่ยว
เอ่อชาร์จแบตได้ ก็เตรียมพร้อมทั้งหมวกกันน็อกเนี่ย <laughs> แกก็ใส่เล่น <laughs> อยู่ใน
Was?
อยู่ในร้านต้องใส่หมวกกันน็อก
Das ist mein Glas.
Will kleiner, kleiner, Wasserkauf. เราก็เตรียมพร้อมที่จะออกไปแล้วค่ะ <laughs> ขี่จักรยานชมวิวนี่ก็วิวทิวทัศน์รอบบ้านพี่สาเนี่ยใกล้ๆไม่ไม่ไกลหรอกค่ะ เดินก็ถึงแต่ว่าเราก็ขี่จักรยานก็ได้ได้บรรยากาศ <laughs> ดีกว่าเดินขี้เกียจเดิน <laughs>
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
That we can live a better day.
ก็หลังจากเราไปเที่ยวชมวิวตามธรรมชาติเสร็จแล้วเราก็เลยแวะมาหาพี่มนที่แกขายของกินสักหน่อยก็มารอ เราก็มาเติมพลัง คือพี่สุวิมลนี่ก็ทำงานอยู่ฮอยเซอร์มานานแล้ว
อะไรเพิ่มอีกไหม ไม่เอาจ้ะ
ก็สาวชีวิตต่างแดนก็เนาะ
ไม่มีความงาม นี่ถ่ายวิดีโอแล้ว
นี่ก็รู้จักกันมานานแล้วประมาณ
อ่ะ โอเค
ยี่สิบห้า ปี แต่พี่สาอยู่เยอรมันใหม่ๆ ก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะ
ถ่ายแล้วนะ
ก็รู้จักกันมานานแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ชีวิตสาวต่างแดนก็ต้อง ทำงานอย่างนี้แหละค่ะ เช้า เย็น มนุษย์เงินเดือนนะ เมื่อก่อนพี่สาก็ทำงานตรงนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวแปมดู
ทำ ทำฮอยเซอร์แต่ว่าคนละสาขา อยู่สาขาอื่นนะ อืมเขามีหลายสาขามาก โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เอ่อ พี่ๆน้องๆทุกคนที่เอ่อให้กำลังใจพี่ สาตลอดมา
Deep in the shadows,
สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
I know.